ปกิณกะสามก๊กครั้งที่ 1 สวัสดีครับท่านผู้ฟังสามก๊กทุกคน ปกิณกะสามก๊กครั้งที่ 1 ออกหลังจากที่เราได้อัปโหลดสามก๊กฉบับเร่งรัดตอนที่ 5 ไปแล้ว ปกิณกะสามก๊กก็คือการที่เราเล่าเสริมเติมแต่งเพิ่มเติมรายละเอียดปลีกย่อยในส่วนที่เราพิจารณาเห็นแล้วว่ายังขาดตกบกพร่องไป หรือเรื่องใดที่คิดว่าควรจะให้ผู้ฟังได้รับทราบ เพื่อจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น ตอนนี้มีอยู่ 4 ประเด็นที่จะเพิ่มเติมให้ท่านผู้ฟัง แต่ก่อนที่จะไปฟังแต่ละประเด็นจะขอร้องให้ท่านช่วยกดติดตามช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจด้วย อาจจะเป็นเพราะสามก๊กเป็นเรื่องที่คนสนใจฟังน้อย แถมฟังแล้วก็ยากจะเข้าใจ ก็ไม่มีคนกดติดตามอีก จึงขอความกรุณาจากท่านเป็นพิเศษ ตอนนี้เข้าประเด็นที่ 1 ที่อยากจะเรียนให้ท่านทราบก็คือ ชื่อคนชื่อสถานที่ ในเรื่องนี้เป็นภาษาจีนในสำเนียงฮกเกี้ยน ซึ่งเบื้องต้นในอารัมภบทเราไม่ได้บอกให้ท่านทราบ ที่ใช้สำเนียงฮกเกี้ยนก็เพราะว่าต้นฉบับเดิมที่แพร่หลายกันอยู่นั้น ที่เป็นภาษาไทยเราใช้ภาษาจีนฮกเกี้ยนมาตลอด ที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าคนแปลในสมัยดั้งเดิมคือหนังสือสามก๊กฉบับแรกนี้แปลตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ก็ใช้คนจีนในประเทศไทยซึ่งส่วนมากตอนนั้นที่ใกล้ชิดกับราชการก็เป็นคนฮกเกี้ยน และในจำนวน 3 เล่มที่ผู้เล่าได้ใช้ตรวจทาน ก็ยังใช้ภาษาจีนฮกเกี้ยนทั้งหมด ดังนั้นการที่บางคนบางท่านได้ไปเจอคนต่างชาติหรือคนที่เขาสนใจสามก๊กแต่พูดชื่อตัวละครชื่อสถานที่ไม่เหมือนกัน ก็ขอให้ทราบดังนี้ อย่างเช่นชื่อของโจโฉ อันนี้เป็นภาษาฮกเกี้ยน ถ้าเป็นภาษาจีนกลางก็จะเรียกว่าเฉาเฉา เล่าปี่ ภาษาจีนกลางก็จะเรียกว่าหลิวเป้ย ดังนี้เป็นต้นนะครับ ขอให้ท่านผู้รับฟังเข้าใจตามนี้ ประเด็นที่ 2 ที่จะชี้แจงหรือเล่าให้ท่านฟัง คือมีหลายคนบอกว่าสามก๊ก มีเป็นภาพยนตร์ก็มีเป็นคลิปยาวก็มี มีรายละเอียดมากหลายตอน การฟังสามก๊กจึงเป็นเรื่องที่ดูล้าสมัยไป อันนี้ขอยืนยันนะครับว่าการอ่านเป็นวิธีการดั้งเดิม และให้อรรถรสหรือความสนุกสนานมากกว่า ที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าการดูภาพยนตร์มันเป็นการจำกัดจินตนาการ เพราะการอ่านจะได้ใช้จินตนาการของตัวผู้อ่าน ยกตัวอย่างเช่นในเนื้อเรื่องบอกว่าโจโฉ ขี่ม้าขาวยืนอยู่มองเห็นเด่นชัดแต่ไกล เมื่อคนอ่านได้อ่านก็จะใช้จินตนาการของตัวเอง คือบางคนก็ชอบโจโฉ บางคนก็เกลียด คนที่ชอบ ก็จะจินตนาการโจโฉของเขาที่นั่งบนหลังม้ายืนเด่นเห็นแต่ไกลนั้น ก็จะเป็นคนที่ตัวสูงใหญ่หน้าตาดี อาจจะเหมือนใครบางคนที่เขาแอบปลื้มหรือเขาแอบชอบอยู่ก็ได้ แต่สำหรับคนอีกคนหนึ่งที่ไม่ชอบโจโฉก็คิดว่าโจโฉโหดร้าย ก็จะนึกภาพหน้าโจโฉเป็นอีกอย่างหนึ่ง ตามจินตนาการของเขาอาจจะเช่นเป็นคนหน้าตาดุดัน มีหนวด มีเครา อย่างนี้เป็นต้น แต่ถ้าเป็นภาพยนตร์ก็คือทางผู้กำกับภาพยนตร์ก็จัดมาให้เรียบร้อย ท่านไม่สามารถจะสร้างจินตนาการโจโฉของท่านได้ ก็ต้องเอาตามที่เห็นในภาพยนตร์ แต่การเล่าของเราก็จำลองมาคล้ายๆกับการอ่าน ดังนั้นในคลิปที่เราเล่าให้ท่านฟังจะไม่ค่อยมีรูปมาก ต่อไปอาจจะมีรูปบางรูป การที่มีรูปมากจะเป็นการจำกัดจินตนาการของท่าน และข้อดีของการเล่าหรือฟังผ่าน YouTube ก็คือคนฟังสามารถทำกิจกรรมอย่างอื่นไปได้ด้วย อย่างเช่นว่าท่านสามารถฟังในขณะที่ท่านขับรถทางไกล แม่บ้านอาจจะฟังอยู่ในห้องครัวในขณะที่ทำงานบ้านอยู่ก็ได้ หรือบางท่านก็ฟังก่อนนอน เป็นการกล่อมนอนไป เมื่อง่วงก็หลับไป ตื่นมาก็เปิดฟังใหม่ได้ อันนี้จึงขอเรียนท่านเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าหากท่านใดมีความคิดเห็นเป็นอย่างอื่นก็สามารถสื่อสารหรือคอมเมนต์มาทางช่องของเราก็ได้ ในประเด็นที่ 3 หลายคนบอกว่าฟังแล้วไม่ค่อยเข้าใจ จำชื่อตัวละครไม่ได้ จำสถานที่ไม่ได้ อันนี้ท่านไม่ต้องแปลกใจนะครับ ท่านเป็นคนส่วนใหญ่ของคนที่อ่านหรือฟังสามก๊ก การที่ท่านฟังรอบเดียวแล้วเข้าใจโดยตลอดอันนั้นถือว่าท่านเป็นอัจฉริยะ กรณีนี้มีอย่างเดียวก็คือขอให้ฟังซ้ำอีก เมื่อท่านฟังซ้ำไป ครั้งที่2ที่3ท่านก็จะได้อรรถรสที่ไม่เหมือนกันเพราะความเข้าใจของท่านมีมากขึ้นมากขึ้นจะมีความสนุกสนานมากขึ้นส่วนรายละเอียดอย่างอื่นปลีกย่อยซึ่งเราก็จะได้เสริมให้ท่านฟังในตอนปกิณกะครั้งที่2ที่3ต่อไปซึ่งเราจะเสริมเติมแต่งให้ท่านในประเด็นที่4สุดท้ายท่านผู้ฟังต้องฟังจนจบเรื่องหรือฟังหลายตอนถึงจะได้รับทราบเนื้อเรื่องเกือบจะครบถ้วนหรือครบถ้วนเมื่อฟังครบทุกตอนเพราะว่าเนื้อหาเกี่ยวพันกันจะยกตัวอย่างเช่นกรณีโจโฉลอบสังหารตั๋งโต๊ะซึ่งเนื้อความมีอยู่ในตอนที่2ก็เล่าเพียงว่าโจโฉเหน็บกระบี่สั้นหมายจะสังหารตั๋งโต๊ะแต่ตั๋งโต๊ะแอบเห็นในกระจกก่อนโจโฉก็เลยทำทีว่าเอากระบี่สั้นมามอบให้เมื่อได้จังหวะแล้วก็รีบหนีไปเนื้อเรื่องเล่าได้แต่เพียงเท่านั้นการที่จะไปเล่ารายละเอียดมันก็จะทำให้เยิ่นเย้อผู้ฟังน่าเบื่อแต่เมื่อท่านมาฟังถึงตอนที่5ซึ่งได้เล่าถึงประวัติพฤติกรรมของโจโฉก็จะมีรายละเอียดว่ากระบี่สั้นที่โจโฉใช้ในการลอบเข้าไปสังหารตั๋งโต๊ะนั้นโจโฉได้รับมาจากอ้องอุ่น ในวันแซยิดหรือวันเกิดครบ60ปีของอ้องอุ่นซึ่งมีรายละเอียดในตอนที่5และกรณีเดียวกันนี้ตั๋งโต๊ะก็ได้ออกหมายจับ โจโฉ ซึ่งจะเป็นเงื่อนไขให้โจโฉ สงสัยว่าแปะเฉียจะไปแจ้งให้ทางการทราบอันนี้มีในตอนที่5คือโจโฉ สงสัยว่าแปะเฉียจะไปแจ้งให้ทางราชการมาจับตัวเองเพราะมีหมายจับที่ตั๋งโต๊ะได้ออกไปความสงสัยครั้งนี้ทำให้โจโฉได้ทำในสิ่งที่ไม่ควรอย่างยิ่งนั่นก็คือการสังหารคนในครอบครัวของแปะเฉียทั้งหมด8คนแล้วก็ยังไม่พอเมื่อพบแปะเฉียกลางทางโจโฉก็ต้องสังหารแปะเฉียไปอีกคนหนึ่งรวมเป็น9คนอันนี้มันมีเงื่อนมีความเกี่ยวพันกันอยู่ดังนั้นถ้าเราฟังไปหลายรอบหรือมีรายละเอียดครบถ้วนจะทำให้เรามีความสนุกสนานในการฟังมากขึ้น สำหรับปกิณกะตอนนี้ก็มีเรื่องที่จะบอกแนะนำเพียงเท่านี้สามก๊กเป็นวรรณกรรมทรงคุณค่าถ้าท่านจะบอกจะแนะนำให้คนมาฟังหรือไปซื้อหนังสือสามก๊กมาอ่านมาศึกษา ก็ถือว่าเป็นวิทยาทานอันมีค่าสูงยิ่ง ดังพุทธพจน์ที่กล่าวว่า สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ แปลว่าการให้ความรู้เป็นวิทยาทาน ชนะการให้ทั้งปวง นั่นเอง สุดท้ายนี้ขอให้ความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกคน ขอบคุณครับ